30 บทเรียนอันล้ำค่า บุคคลเรียกว่าไต้สวย จอมทัพ มิว่ามันเป็นจอมทัพจริงหรือไม่ อย่างน้อยต้องมีบุคลิกของจอมทัพ บุคลิกของกิมไต้สวยเคืองโคจริงๆ เรือนร่างมันสูงใหญ่กว่าผู้คนธรรมดาหนึ่งช่วงศีรษะ มิเพียงสูงใหญ่ทั้งยังบึกบึนแข็งแกร่ง มันแม้นมีอายุ50เศษ แต่ยามยืนหยัดอยู่ช่วงเอวยังคงตั้งตรงดวงตายังเป็นประกาย หนวดเคราดกดำอาภรณ์ที่สวมใส่ก็ตัดเย็บอย่างรัดรูปเหนือผ้าก็มีราคาสูงค่า กวยใต้โล่มองปราดเดียวก็แลเห็นกิมไต้สวย ตอนที่บวยลื่อน้ำโลดแล่นหลบหนีกิมไต้สวยกำลังยืนหยัดอยู่ใต้ต้นท้อหน้าห้องหับชมดูดอกท้อที่เพิ่งเบ่งบาน ปากคล้ายยังเอื้อนโคลงกลอนเบาๆบวยลื่อน้ำพอพบเห็นกิมไต้สวย ดวงตาคล้ายปรากฏประกายน้ำตาขึ้น ร่างแทบถาโถมลงบนร่างมัน มิทราบกล่าวว่ากระไร กวยใต้โล่มิได้ยินถ้อยร้อยวาจามัน กลับเห็นสีหน้ากิมไต้สวยปรากฏแววขุ่นเคืองขึ้นกล่าวเสียงเกลี้ยวกราดว่าเป็นมันบวยลื่อน้ำพงกศีรษะระรัวหลั่งน้ำตามิหยุดยั้งกวยใต้โล่ทั้งขบขันทั้งเลื่อมใส คำหนึ่งขึ้น อิสตรีคล้ายมีความสามารถในการแสดงละครมาแต่กำเนิด เหลียวดูกิมไต้สวยแววขุ่นเคืองบนใบหน้ายิ่งเพิ่มพูนขึ้น คำเม่นมองกวยใต้โล่กล่าวเสียงเกรี้ยวกราด เจ้าคิดหนีไปที่ใดกวยใต้โล่กล่าวว่า ข้าพเจ้ามิได้หลบหนีตอนนี้ไม่ใช่ยืนหยัดอยู่ที่นี้หรือ วิเศษเจ้าวิเศษมาก คราครั้งนี้ท่านกล่าวถูกต้องข้าพเจ้าวิเศษจริงๆกิมไต้สวยเหลือกตาขึ้นคล้ายขุ่นแค้นจนแทบสิ้นสติไป ดีที่บวยลื่อน้ำยื่นมือออกประคับประคองมันทันท่วงที นางมิทราบเข้าห้องไปหยิบฉวยเกาทันสีทองขนาดใหญ่และกระสอบหนังกวางหนักอึ้งมาตั้งแต่เมื่อใด กิมไต้สวยพอรับเกาทันขนาดใหญ่มา ลักษณะท่าทีพลันแปรเปลี่ยนเป็นคึกคักเข้มแข็งโออาภาคภูมิขึ้นกว่าเดิมกวยใต้โล่ความจริงกระตุ้นโทสะมันตอนนี้กลับมิกล้าชะล่าเลินเล่อ ยอดฝีมือขึ้นชื่อหลือเลื่อง หากถืออาวุธที่เสริมสร้างชื่อเสียงแก่มันอยู่ในมือ ท่านยังชะล่าเลินเล่อเท่ากับรนหาที่ตาย กิมไต้สวยพลันตวาดว่า อยู่ เสียงตวาดพอดังประกายสีทองก็พร่าพรายเต็มท้องฟ้าครอบคลุมลงหากวยใต้โล่ดุจลมคลุ้มฝนคลั่ง วิชายิงกระสุนของกิมไต้สวยร้ายกาจสมคำร่ำลือจริงๆดีที่กวยใต้โล่ระมัดระวังแต่แรก กระสุนสัมพันธ์ของกิมไต้สวยแม้รวดเร็ว ตนก็รับไว้อย่างว่องไว ในใต้หล้าหากมีเงินทองร่วงหล่นลงมา มีว่าผู้ใดล้วนลนลานรับไว้อย่าว่าแต่กวยใต้โล่มีความสามารถจริงๆเห็นกวยใต้โล่ตวัดสองมือวูบในมือเพิ่มร่างแหที่รับมอบจากเฮงตงมารับกระสุนทั้งมวลได้จนหมดสิ้นกวยใต้โล่มีกระเป๋าขนาดใหญ่อยู่สองใบ พอรับกระสุนจนเต็มก็เทลงในกระเป๋า กิมไต้สวยสอดมือไปในถุงหนังกวาง หลวงกระสุนพาดกับสายเก้าทันระดมยิงออกเป็นคำรบสองกวยใต้โล่ตวัดสองมือไขว้สลับกัน ใช้แหรับหากระสุนอีกครา กิมไต้สวยยิงกระสุนสัมพันธ์ชุดละ21ลูก พอจู่โจมออกคราหนึ่งต้องหยุดยั้งลงหอบหายใจ พอดีเปิดโอกาสให้กวยใต้โล่เทกระสุนทองคำในแล่งไปยังกระเป๋าได้ มิว่าเป็นกระเป๋าใหญ่ปานใด สุดท้ายยังคงบรรจุจนเต็ม มิคล้ายกับความต้องการของผู้คนซึ่งไม่มีวันทับถมจนเต็ม กระเป๋ากวยใต้โล่ตอนนี้บรรจุเต็มไปด้วยกระสุนทองคำ ดังนั้นฉกฉวยโอกาสที่กิมไต้สวยพักผ่อนหอบหายใจดีดกายจากมา กวยใต้โล่ย่อมคิดไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดแต่มิทราบเพราะเหตุใดท่าร่างยามนี้คล้ายไม่รวดเร็วเทียบเท่าเมื่อครู่ ดีที่กิมไต้สวยน้ำหนักมากอายุก็สูงวัยแม้คิดไล่ล่าตามมีแน่นักว่าจะตามติดทัน ชั่วพริบตาบรรลุถึงเชิงกำแพงด้านหลัง อี้ฉิกย่อมรอคอยอยู่เบื้องนอก วาจาของบวยลื่อน้ำคล้ายก้องกังวานอยู่ข้างหูอีกครา ไม่มีจากนั้นอีก ขอเพียงท่านรับกระสุนของมันได้จะแปรเปลี่ยนเป็นเศรษฐีน้อยทันทีกวยใต้โล่หัวร่อออกมา ลูบคลำกระสุนในกระเป๋าอดหัวร่อมิได้ เงยหน้ามองกำแพงล้อมถดถอยกายสองก้าวกวัดแกว่งสองแขนใช้ท่าร่างอี้จื้อชวงหุนนางแอ่นทะลวงเมฆทะยานขึ้นไป เมื่อครู่กวยใต้โล่ใช้ท่าร่างนี้ทะยานขึ้นถึงบนกำแพง ตอนนี้ยังใช้เรี่ยวแรงมากกว่าเมื่อครู่มั่นใจว่าต้องละลิ้วลงบนกำแพงล้อมอย่างแน่นอน มิคลาดกับผิดท่าไป ท่าร่างครานี้ยังห่างจากบนกำแพง 6-7 เชียศีรษะแทบปะทะกับกำแพงศิลาสองเท้าพอเหยียบถูกอากาศธาตุร่างจึงตกวูบลงสู่พื้นดุจดาวตก นี่เป็นเรื่องราวใด หรือวิชาตัวเบาของตนพลันล้าหลังลดถอยอย่างกระทันหันกวยใต้โล่ลูบคลำศีรษะขบคิดไม่เข้าใจ ตกลงใจทดสอบดูอีกครา ถีบเท้าพุ่งปราดขึ้นเป็นคำรบสอง การกลับเป็นเช่นเมื่อครู่ยังคงมิอาจขึ้นถึงกำแพง ตกวูบลงมาอย่างเสียหลักกวยใต้โล่พลันพบว่าตอนที่กระโดดขึ้นไปในกระเป๋าที่หว่างเอวคล้ายมีมือคู่นี้ฉุดรั้งตนลงมา ในกระเป๋าย่อมไม่มีมือแต่มีกระสุนทองคำกวยใต้โล่พลันเข้าใจในบัดดล กระสุนทองคำลูกหนึ่งหากหนัก4ตำลึง กระสุน40ลูกเท่ากับหนัก10ชั่ง กระเป๋าทั้งสองใบของตนต้องบรรจุกระสุนทองคำไม่ต่ำกว่า80ลูก มีว่าผู้ใดหากเพิ่มน้ำหนักขึ้น20ชั่ง วิชาตัวเบาย่อมลดทอนลงเป็นเหตุให้ไม่อาจขึ้นถึงบนกำแพงได้กวยใต้โลกกลอกกลิ้งดวงตาตลบหนึ่งเห็นเชิงกำแพงงอกเงยด้วยต้นหญ้ารกครึ้มพลันฉุกใจคิดขึ้น เราหากซุกซ่อนทองคำเหล่านี้อยู่ในพงหญ้าคงไม่มีผู้ใดคาดคิดมาก่อน พอได้คิดปลดกระเป๋าทั้งสองใบออกซุกซ่อนอยู่ส่วนลึกของพงหญ้าอย่างมิดชิด จากนั้นยืดกายขึ้นทะยานปราดด้วยท่าร่างนางแอ่นทะลวงเมฆ ก็ขึ้นถึงบนกำแพงโดยง่ายกวยใต้โล่เลื่อมใสตนเองยิ่ง เนื่องเพราะตนมีปัญญาความคิดและการตกลงใจอย่างฉับพลัน หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นตอนนี้คงปวดเสียนเวียนเกล้าอยู่เชิงกำแพง อาจถูกกิมไต้สวยติดตามทัน บุคคลที่มีความคิดอ่านเช่นนี้ภายหน้าไม่ร่ำรวยจึงเป็นเรื่องแปลกไปแล้ว อี้ฉิกรอคอยอยู่เบื้องนอกจริงๆกวยใต้โล่บอกเล่าเหตุการณ์ทั้งมวลต่ออี้ฉิกอย่างละเอียด กล่าวอย่างยิ้มแย้ม ท่านนับถือเลื่อมใสข้าพเจ้าหรือไม่ นับถือเลื่อมใสในตอนนี้อาจจะเร็วกว่าเหตุไป เร็วกว่าเหตุหรือ อี้ฉิกผงกศีรษะกล่าวว่า เนื่องเพราะเงินทองยังอยู่ในบ้านผู้อื่น นั่นง่ายดายยิ่ง บนอานม้าของบวยลื่อน้ำมีเชือกอยู่ขดหนึ่ง ตอนนี้ข้าพเจ้าจะไปนำมาผูกกระเป๋าทั้งสองใบนั้นกับเส้นเชือก ท่านยึดถือเชือกอีกปลายหนึ่งอยู่ที่นี้ชักดึงกระเป๋าออกมาเป็นไร นับว่าง่ายดายจริงๆกวยใต้โลกกล่าวอย่างภาคภูมิว่า คนผู้หนึ่งขอเพียงมีปัญญาความคิดมิว่าเป็นเรื่องลำบากแสนเข็ญอย่างไรก็แปลเปลี่ยนเป็นง่ายได้ ม้าโดยสารของบวยลื่อน้ำผูกอยู่ใต้ต้นไม้ปากทางตรอกด้านหน้า บนอานม้ามีเชือกขดหนึ่งจริงๆกวยใต้โล่ปลดเชือกขดนั้นย้อนกลับมายังหน้ากำแพงหลังเงี่ยหูสดับฟังชั่วขณะ แน่ใจว่าหลังกำแพงปราศจากความเคลื่อนไหวใด จึงลอยตัวขึ้นทะยานเข้าไป กระเป๋าทั้งสองใบยังซุกซ่อนอยู่ที่เดิมจริงๆกวยใต้โล่พึงพอใจต่อข้อสันนิษฐานของตัวเองยิ่ง เขามองดูอี้ฉิกที่เบื้องนอกชักดึงกระเป๋าทั้งสองใบขึ้นถึงบนกำแพง จากนั้นถึงกลับลงไป ได้ยินอี้ฉิกที่เบื้องนอกร้องเบาๆว่า ข้าพเจ้ารับไว้แล้วท่านออกมาเถอะกวยใต้โล่ระบายลมหายใจออกมา นี่นับว่าแผนการใหญ่สำเร็จสมมาตรปรารถนา กวยใต้โล่กระโดดปราดเบาๆก็ขึ้นถึงบนกำแพงอย่างง่ายดาย อี้ฉิกกลับล่วงหน้าไปรอคอยที่ใต้ต้นไม้ปากตรอกยืนหยัดอยู่ข้างม้าตัวนั้น กวยใต้โล่พอสาวเท้าไปสมทบ บวยลื่อน้ำก็เร่งรุดออกจากประตูหน้ามา กวยใต้โล่ถามว่า กิมไต้สวยเล่าบวยลื่อน้ำเม้มปากหัวร่อกล่าวว่า มันแทบถูกท่านก่อกวนจนคลั่งใจตาย ตอนนี้กลับเข้าห้องไปนอนพักผ่อนแล้ว ท่านปลีกตัวออกมาในตอนนี้ หรือไม่กริ่งเกรงมันระแวงสงสัย มิเป็นไร รอจนข้าพเจ้ารับส่วนแบ่ง ยังกลับไปทันท่วงทีอยู่ อี้ฉิกพลันกล่าวว่าพวกเราตกลงว่าจะแบ่งกัน3 ต่อ 10ส่วนกันกระมัง มิผิดแม้แต่น้อย อย่างนั้นท่านแบ่งไป7ส่วนพวกเราขอรับเพียง3ส่วนเท่านั้นบวยลื่อน้ำตะลึงลานกับที่กวยใต้โล่ร้องว่าอะไรท่านจะแบ่งปันแก่นาง7ส่วน อี้ฉิกกล่าวอย่างเฉยชาว่า นางหากต้องการ10ส่วนข้าพเจ้ายังจะมอบให้ ท่านคงไม่ใช่สมองเลอะเลือนกระมัง ผู้ที่เลอะเลือนเป็นท่านต่างหาก จบคำพลิกปากถุงกระเป๋าคว่ำกับพื้น กระสุนในกระเป๋าจึงพรั่งพรูออกมากระจายทั่วพระสุธา กระสุนทั้งหมดหาใช่ทองคำ หากแต่เป็นกระสุนเหล็กกวยใต้โล่เบิกตามองกระสุนเหล็กดำมาเมื่อมกลิ้งไปมาตามพื้น ดวงตาถึงกับแทบถลนออกมา เนิ่นนานให้หลังจึงตะกุกตะกักว่า เมื่อครู่ข้าพเจ้าเห็นเป็นกระสุนทองคำชัดๆอี้ฉิกทอดถอนใจกล่าวว่า เฮ้ยคนผู้นี้มีเพียงสมองเลอะเลือนทั้งยังตาลายพร่าพรายกวยใต้โล่ตะลึงลานชั่วขณะ พลันเห็นประกายสีทองจุดหนึ่งวูบวาบเข้าสู่คลองจักษุ ในกองกระสุนเหล็กกลับมีกระสุนทองคำอยู่ลูกหนึ่งบวยลื่อน้ำก้มกายลงหยิบฉวยขึ้นมาพลันกล่าวว่า บนกระสุนทองยังสลักอักษรอยู่ สลักว่าอะไร สีหน้าบวยลื่อน้ำประหลาดพิกลยิ่ง ยื่นส่งกระสุนทองคำมากล่าวว่า ท่านดูเองเถอะ บนกระสุนทองคำสลักอักษรว่า หากคนละโมบไปทองคำที่ตกถึงมือจะแปรเปลี่ยนเป็นเหล็กไร้ค่า สีหน้ากวยใต้โล่ตอนนี้ คล้ายกลืนบรเพชรอันขมขื่นลงไปสามช่างก็มิป่าน อี้ฉิกฝืนยิ้มกล่าวว่า ดูท่าทีกิมไต้สวยล่วงรู้เจตนาการมาของพวกเราแต่แรก ทั้งดูออกว่าท่านช่วยเหลือพวกเราหลอกลวงเงินทองจากมันบวยลื่อน้ำส่งเสียงดังอืม อี้ฉิกเอ่ยสืบ แต่มันกลับแซงเป็นงมงายกำนันกระสุนทองคำให้ลูกหนึ่ง มิคาดกวยใต้โลกกล่าวเสริมขึ้น มิคาดข้าพเจ้าละโมบไป คล้ายกับคิดใคร่กวาดกระสุนทองคำของมันจนหมดสิ้นบวยลื่อน้ำกล่าวว่า นี่ไม่อาจตำหนิท่าน คนย่อมมีจุดอ่อน อดบังเกิดความละโมบโลภหลงมิได้ อี้ฉิกกล่าวว่า อย่าว่าแต่ท่านมิใช่ละโมบเพื่อตนเอง แต่ต้องการได้เงินทองเพื่อชำระหนี้แทนสหายกวยใต้โล่พลันแย้มยิ้มออกมากล่าวว่า พวกท่านไม่ต้องปลอบประโลมข้าพเจ้าข้าพเจ้ามิคับแค้นเสียใจแม้แต่น้อย อ้อ กิมไต้สวยแม้สับเปลี่ยนกระสุนทองคำเป็นกระสุนเหล็กยิงใส่ข้าพเจ้า แต่การมาของข้าพเจ้าครานี้ยังได้รับสิ่งตอบแทนอยู่ สิ่งตอบแทนใด ก๋วยใต้โลกก้มลงดูข้อความที่สลักบนกระสุนทองคำกล่าวว่า นี่นับเป็นบทเรียนคราหนึ่งสำหรับกับข้าพเจ้า บทเรียนนี้ยังล้ำค่ากว่าทองคำทั้งมวลในใต้หล้าบวยลื่อน้ำเพ่งมองกวยใต้โลนิ่งนาน กล่าวเสียงอ่อนหวานว่า จนบัดนี้ข้าพเจ้าเพิ่งทราบว่าไฉนมีคนชมชอบท่าน ท่านนับเป็นคนน่ารักจริงๆ อี้ฉิกพลันกล่าวว่า เสียดายในสายตาเจ้าหนี้เหล่านั้น มีแต่ตอนที่ท่านชำระเงินทองให้จึงเป็นคนน่ารัก หากปราศจากเงินทองชดใช้ ท่านทราบหรือไม่ว่า พวกมันจะจัดการกับท่านอย่างไร ก๋วยใต้โล่หน้านิ้วคิ้วขมวดสายหน้ากล่าวว่า ไม่ทราบ ตนเพียงทราบว่าไม่ว่าเป็นบทเรียนเลิศเลอปานใดก็มิอาจนำไปชำระหนี้สินบวยลื่อน้ำกระพริบตาถามว่า พวกท่านติดค้างหนี้สินผู้อื่นสักเท่าใด อี้ฉิกถอนใจเบาๆกล่าวว่า ไม่มากนักเพียง10,000 ตำลึงเท่านั้นบวยลื่อน้ำคล้ายสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บพลันกล่าวว่ากิมตัวเจกคงคิดอบรมสั่งสอนข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่อาจอยู่สืบต่อโอกาสหน้าพบกันใหม่ มิทันขาดคำก็พลิ้วกายขึ้นบนหลังม้าควบขับจากไป ก๋วยใต้โล่มองตามเงาหลังนางจนลับตา ทอดถอนใจพึมพำว่า ไฉนบุคคลอื่นพอฟังว่าท่านติดค้างหนี้สินก็หลบลี้หนีหน้าในบัดดลเล่า อี้ฉิกกล่าวอย่างแช่มช้า เนื่องเพราะนางต้องการให้บทเรียนแก่ท่านอีกประการหนึ่ง บทเรียนอันใด คนผู้หนึ่งหากคิดมีชีวิตอย่างเบิกบานใจ ทางที่ประเสริฐอย่าได้ติดค้างหนี้สินผู้อื่น ก๋วยใต้โล่ผงกศีรษะช้าๆกล่าวว่า คนผู้หนึ่งหากต้องการให้สหายชมชอบท่าน ทางที่ประเสริฐก็อย่าได้เพาะหนี้สินแก่ตน นี่เป็นบทเรียนอันประเสริฐเลิศจริงๆ ทุกผู้คนพึงจดจำจารึกไว้ แต่ท่านหากติดหนี้สินเพราะสหายแล้วเล่าสมควรทำอย่างไร อี้ฉิกพลันกล่าวว่า ในความเห็นข้าพเจ้าท่านยังคงหลบเลี่ยงมรสุมไปยังสถานที่อื่นสักหลายวันแล้วค่อยว่ากล่าวกัน ก๋วยใต้เล่าถลึงตากล่าวว่า ท่านเรียกข้าพเจ้าหลบลี้หนีหน้า ท่านรับปากชำระหนี้สินแก่ผู้อื่นภายใน2 วัน ตอนนี้ไหนเลยกลับไปในสภาพมือเปล่าได้ ติดค้างหนี้สินเป็นเรื่องหนึ่ง หลบลี้หนีหน้าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง หนี้สินยังชำระชดใช้ได้ แต่หากติดค้างหนี้สินแล้วหลบหนีก็ไม่อาจนับเป็นผู้คน อี้ฉิกเพ่งตามองกวยใต้โล่กล่าวเสียงอ่อนหวานว่า ท่านนับเป็นผู้คนจริงๆคนผู้หนึ่งหากคิดรักษาแบบฉบับดั้งเดิมของตนเองไว้บางครั้งกลับไม่ง่ายดายจริงๆแต่มิว่าอยู่ในภาวะการเช่นใดสามารถรักษาแบบฉบับของตัวเองไว้ ท่านจะพบว่ายามมีชีวิตกลับปลอดโปร่งแม้ตายก็นอนตาหลับ ท่านรุ่มรวยหรือยากจน หาใช่ปัญหาสำคัญไม่ ปัญหาสำคัญคือ ท่านนับเป็นผู้คนหรือไม่ เคหารุ่มรวยยังคงเป็นเฉกเช่นเดิม มิว่าพิษดูอย่างไร หามีร่องรอยของความรุ่มรวยไม่ แต่วันนี้คล้ายผิดแผกไป หน้าประตูเคหากลับมีม้าลาหลายตัวเรียงรายอยู่ ผู้รับใช้ในอาภรณ์ใหม่เอี่ยมละออหลายคน นั่งตากลมอยู่ใต้ต้นไม้หน้าเคหา อี้ฉิกเร่งรุดมาได้ครึ่งทาง ก็เหลือบเห็นแต่ไกล ต้องทอดถอนใจกล่าวว่า ดูท่าเหล่าเจ้าหนี้ของท่านมารอคอยอยู่แล้ว กวยใต้โลกกล่าวว่า คาดว่าคงใช่ ท่านตระเตรียมรับมือพวกมันอย่างไร ข้าพเจ้ามีเพียงวิธีเดียว วิธีการใด กวยใต้โลกกล่าวว่า บอกความจริง อรุโณทัยยามส่องต้องหน้ากวยใต้โลก ใบหน้าอันสัตย์ซื่อจริงใจของตนคล้ายเปล่งประกายบริสุทธิ์เอ่ยสืบต่อ ข้าพเจ้าตระเตรียมบอกต่อพวกมันตามความสัตย์ ตอนนี้แม้ไม่มีเงินทองแต่ภายหลังต้องหาทางชดใช้ให้ วิธีนี้แม้ไม่ดีนักแต่ข้าพเจ้านึกหาวิธีอื่นไม่ออกจริงๆอี้ฉิกยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านย่อมนึกมิออก เนื่องเพราะนี่เป็นวิธีดีที่สุดแล้ว เจ้าหนี้มีทั้งสิ้น6 คน เจ้าหนี้ทั้ง6ล้วนยืนรอคอยอยู่กลางลานตึก กวยใต้โล่พอสาวเท้าเข้าประตูก็ร้องดังๆว่า ท่านทั้งหลายต้องขออภัยอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าตอนนี้ไม่มีเงินทองชดใช้ให้ แต่ทว่ามิทันขาดคำเฒ่าแก่แซ่จี้ผู้หนึ่งชิงกล่าวว่า กวยตัวเอี้ยเข้าใจว่าพวกเรามาทวงหนี้สินหรือ กวยใต้โล่งงงันวูบจึงกล่าว หรือว่าไม่ใช่ พวกเราเกรงว่าของในที่นี้ไม่เพียงพอดังนั้นส่งมาให้กับตัวเอี้ยเป็นพิเศษ แต่ทว่าหนี้สินที่ข้าพเจ้าติดค้างพวกท่านเล่า เฒ่าแก่แซ่เตียอีกผู้หนึ่งชิงกล่าวว่า มีคนชำระบัญชีเรียบร้อยแล้ว เฒ่าแก่แซ่จีแย้มยิ้มประจบกล่าวว่า นั่นเป็นเพียงจำนวนเล็กน้อย ก๋วยตัวเอี้ยแม้ขัดสนเงินทองชั่วคราวแต่พวกเราไหนเลยจะมาเคี่ยวเข็นคุกคาม ก๋วยใต้โล่งงงันวูบใหญ่จึงกล่าว ที่แท้เป็นผู้ใดชำระบัญชีเหล่านั้น ขอบอกตามความสัตย์พวกเราก็มิทราบเช้าวันนี้ข้าพเจ้าเพิ่งลงจากเตียงก็เห็นบนโต๊ะที่เบื้องนอกกองสุมด้วยเงินหลายกอง เงินไฉนนับเป็นกองกอง เฒ่าแก่แซ่จีกล่าวว่า เนื่องเพราะเงินบางกองประทับตาเมืองจีน้ำ บางกองประทับตานครหลวง แต่เบื้องล่างล้วนทับเศษกระดาษแผ่นหนึ่งระบุว่าขอชำระหนี้แทนก๋วยตัวเอี้ย เฒ่าแก่แซ่เตียกล่าวว่า นั่นคงเป็นสหายของก๋วยตัวเอี้ยทราบว่าก๋วยตัวเอี้ยระหว่างนี้ขัดสนเงินทองจึงพกนำเงินมาแต่กริ่งเกรงท่านมิยอมรับดังนั้นส่งไปยังร้านเราเป็นพิเศษ สหายของก๋วยตัวเอี้ยคงเป็นนักสู้ผู้กล้าเปี่ยมคุณธรรม พวกเราพอได้รับเงินเหล่านั้นจึงเร่งรุดมาตั้งแต่เช้า พวกมันย่อมต้องเร่งรุดมาตั้งแต่เช้าเมื่อเผชิญพบนักสู้ผู้กล้าที่สามารถเข้าออกบ้านของพวกมันยามวิกาลตามใจนึก ไหนเลยไม่ประจบเอาใจได้ อย่าว่าแต่ยังมีเงินจำนวนมากให้กำไร ก๋วยใต้โลกกลับตะลึงลานกับที่ เนิ่นนานยังมิอาจกล่าววาจาใดได้ อี้ฉิกพลันกล่าวว่า พวกท่านรับเงินทองทั้งสิ้นกี่กอง เฒ่าแก่แซ่จี้กล่าวว่า ทั้งสิ้น3 กองมิเพียงชำระหนี้เก่าได้ยังมีเหลืออยู่ เฒ่าแก่แซ่เตียกล่าวเสริมขึ้น ดังนั้นใน2 เดือนนี้มีว่าก๋วยตัวเอี้ยต้องการอันใดขอให้ไปหยิบฉวยจากร้านเรา เฒ่าแก่แซ่จี้กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า บัดนี้พวกเราไม่กล้ารบกวนอีกขออำลา ครั้นแล้วบรรดาเจ้าหนี้น้อมกายคารวะล่าถอยจากไปทีละคน เมื่อล่าถอยออกนอกประตูใหญ่ยังซุบซิบสนทนากันว่า คิดไม่ถึงก๋วยตัวเอี้ยกับมีสหายประเสริฐเลิศป่านนี้ นับเนื่องเพราะก๋วยตัวเอี้ยปกติคงมีคุณธรรมเลิศล้ำยิ่ง การคบหาสหายความจริงเป็นคุณธรรมแลกเปลี่ยนคุณธรรม สหายเยี่ยงก๋วยตัวเอี้ยเรายินยอมคบหา เราก็ยินยอมคบหา รอจนผู้คนจากไปจนหมดสิ้น ก๋วยใต้โลกค่อยระบายลมหายใจกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีคุณธรรมเลิศล้ำจริงๆอีฉิกกระพริบตากล่าวว่า คล้ายกับใช่ มิเช่นนั้นไหนเลยมีคนชำระหนี้แทนท่าน แต่สหายที่เปี่ยมคุณธรรมของข้าพเจ้า ที่แท้มาจากที่ใด ท่านหากนึกไม่ออกก็มิต้องขบคิดเถอะ เพราะเหตุใด เนื่องเพราะเจ้าหนี้เหล่านั้นกล่าวมีเหตุผล การคบหาสหายความจริงเป็นคุณธรรมแลกเปลี่ยนคุณธรรม มันที่ชำระหนี้สินแทนท่าน เนื่องเพราะการก่อนท่านเคยแผ่คุณธรรมต่อมัน ก๋วยใต้โล่ฝืนยิ้มกล่าวว่าแต่ข้าพเจ้ายังนึกไม่ออกว่าเป็นใคร อาจเป็นไปได้หลายคน สมมุติเช่น มดแดงผู้สคราน อวยหูหยินผู้เป็นมารดาลิ้มไทเพ้ง มนุษย์ศิลาบวยลือกะ พวกมันหากทราบว่าท่านคิดกระโดดน้ำหมายหลบเลี่ยงหนี้สิน อาจลอบรุดมาชำระหนี้สินให้กับท่าน หยุดเล็กน้อยพลันกล่าวสืบต่อ แม้แต่กิมไต้สวยและบวยลื่อน้ำอาจเป็นผู้ชำระหนี้ให้กับท่าน กวยใต้โลกกล่าวว่า เห็นได้อย่างไร หนึ่งเพราะท่านมิเพียงเป็นสหายอันประเสริฐ ทั้งยังเป็นคนที่น่ารัก กวยใต้โลแย้มยิ้มออกมา รอยยิ้มของตนเปี่ยมความปลื้มปิติและสำนึกตื้นตัน ที่ตนสำนึกตื้นตัน หาใช่เรื่องที่พวกมันชำระหนี้แก่ตน หากแต่สำนึกตื้นตันในน้ำมิตรของพวกมัน ในใต้ล่าขอเพียงมีน้ำมิตรคงอยู่ จะเจิดจ้าเรืองรองตลอดกาล ยามนั้นแสงอาทิตย์สาดส่องทั่วพระสุธา ทุกแห่งหนสะท้อนประกายระยิบระยับ คล้ายสวรรค์เบื้องบนจงใจโปรยปลายทองคำแก่ผู้ที่รู้จักทนุถนอมน้ำมิตร นี่ความจริงเป็นโลกของทองคำ เพียงแต่ท่านจำแนกออกหรือไม่ว่า อันใดคือทองคำที่แท้จริง อันใดคือสิ่งที่ควรค่าแก่การทนุถนอม